สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ workpoint today Hashtag Tag Tag อี พี ที่ เก้าสิบหก ค่ะ กลายเป็น Talk of the Town แซงทุกข่าวไปเลยค่ะ เมื่อพรรคการเมืองใหญ่อย่างเพื่อไทยประกาศนโยบายหาเสียงว่าจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น หกร้อย บาท งานนี้ทำเอาหลายฝ่ายเคลื่อนไหวกันพลวันเลยทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย มีความเห็นมากมายเต็มโซเชียลมีเดียเลยค่ะ แล้วรายละเอียดของนโยบายนี้จะเป็นยังไง ในความเห็นของนักวิชาการเนี่ยนโยบายนี้สามารถทำได้จริงไหม แล้วมันจะมีผลกระทบกับพวกผู้ประกอบการพวก เอส เอ็ม อี หรือเปล่า เราก็ไปฟังทั้งหมดกันได้ใน แฮชแท็ก ค่าแรงขั้นต่ำค่ะ วันที่ หก ธันวาคมค่ะ พรรคเพื่อไทยได้ทำการเปิดตัว สิบ นโยบายพลิกฟื้นประเทศไทยปี สองห้าเจ็ดศูนย์ เป็นนโยบาย สิบ ด้านที่เกี่ยวกับการพัฒนาประเทศค่ะ อย่างเช่นด้านการเกษตร การท่องเที่ยว อุตสาหกรรม สาธารณสุข แต่ที่เป็นไฮไลท์มากๆก็คือด้านเศรษฐกิจค่ะ เมื่อทางพรรคประกาศว่าจะผลักดันให้คนไทยมีรายได้ไม่ต่ำกว่าคนละ สองแสน บาทต่อปีภายในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ และคนไทยจะต้องได้ค่าแรงขั้นต่ำไม่ต่ำกว่า หกร้อย บาทต่อวัน ส่วนคนที่จบปริญญาตรีเนี่ยค่าแรงจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะ ว้าว ก็ถือว่าเยอะกว่าค่าแรงในปัจจุบันเกือบ สอง เท่าเลยทีเดียว แน่นอนค่ะว่านโยบายที่เขย่าประเทศแบบนี้ย่อมมีเสียงที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยตามมาค่ะ เราไปดูฝั่งที่ไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้กันก่อนค่ะ กลุ่มนี้เขามองว่าการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยจะทำให้ค่าครองชีพสูงขึ้น เพราะมันจะทำให้ต้นทุนของสินค้าและบริการต่างๆสูงขึ้น ค่าใช้จ่ายต่างๆในชีวิตประจำวันก็จะสูงขึ้นไปด้วย นอกจากประชาชนจะได้รับความเดือดร้อนจากราคาสินค้าที่แพงขึ้นแล้ว ผู้ประกอบการโดยเฉพาะกลุ่ม เอส เอ็ม อี ก็จะเดือดร้อนเข้าไปใหญ่อาจถึงขั้นต้องปิดกิจการเลยก็ได้ เพราะว่าแบกรับต้นทุนที่สูงเกินไปไม่ไหวนโยบายที่ออกมาเนี้ยเป็นการขายฝันชัดๆ คุณประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อถึงเรื่องนี้นะคะ ว่าต้องไปดูว่าทำได้จริงหรือไม่ มีหลายเรื่องที่มีการเปิดเผยออกมาตลอด จะทำนู่นทำนี่มันไม่ง่ายนักหรอก วันนี้รัฐบาลทำโครงสร้างต่างๆมากมายเพื่อไม่ให้มีปัญหาในอนาคตการจะขึ้นค่าแรงต้องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการสามฝ่ายได้แก่ นักลงทุนฝ่ายผู้ประกอบการว่ารับไหวหรือไม่ ทุกวันนี้ค่าแรงก็มีความแตกต่างอยู่แล้ว แรงงานที่มีฝีมือก็ค่าแรงสูงอยู่แล้ว เงินเดือนจบปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทจะนำรายได้จากไหนมาจ่าย ถ้ามีเงินก็โอเคเท่าไหร่ก็ได้ ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการพัฒนาเพิ่ม จี ดี พี งบประมาณ แบ่งค่าใช้จ่ายประจำ รวมถึงการนำมาดูแลผู้เปราะบางผู้พิการคนชรา ถ้าเพิ่มเงินเดือนก็ต้องหารายได้เพิ่ม พร้อมระบุว่าต้องทยอยทำ พร้อมจัดหาและจัดเก็บภาษีเข้ารัฐบาลให้ได้ส่วนคนต่อมาค่ะ นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนโยบายขึ้นค่าแรงขั้นต่ำของพรรคเพื่อไทยไว้ว่า เพื่อไทยจะหาเสียงอะไรก็แล้วแต่ควรคำนึงถึงหายนะทางเศรษฐกิจด้วย อย่าหาเสียงเพราะนึกสนุกแบบนี้ เพราะสิ่งที่พูดออกมามันเหมือนการโยนระเบิดเวลาให้เจ้าของกิจการ การหาเสียงแบบนี้เป็นการโยนภาระให้เอกชน แต่ตัวเองได้คะแนนเสียงซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นอกจากนี้ยังกระทบต่อนักลงทุนต่างประเทศ เพราะจะไม่กล้าเข้ามาลงทุน การออกมาพูดแบบนี้ส่งผลให้เศรษฐกิจเสียหายทั้งระบบ อ้าว แล้วที่ตอนปีหกสองที่พลังประชารัฐบอกว่าจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น สี่ร้อย ถึง สี่ร้อย ร้อยยี่สิบห้า บาท ตอนนั้นคุณสุชาติไม่เห็นออกมาพูดอะไรเลยค่ะทีมต่อมาเป็นทีมที่เห็นด้วยกับการขึ้นค่าแรงค่ะ เขามองว่าค่าแรงไทยเนี่ยมันควรจะปรับขึ้นได้นานแล้ว เพราะค่าครองชีพของคนไทยมันพุ่งสูงปี๊ดไปนานมากแล้ว ยกตัวอย่างง่ายๆในเคสของไทยเองก็เคยมีการปรับขึ้นค่าแรงขึ้นมาเป็น สามร้อย บาทไปแล้วนะคะ ซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้ทำให้ใครตาย แต่รัฐบาลชุดนี้กลับมีทีท่ากล้าๆกลัวๆที่จะปรับขึ้นค่าแรงทั้งๆที่ค่าครองชีพเนี่ยพุ่งทะลุดวงจันทร์ไปนานแล้ว โดยให้เหตุผลว่าเศรษฐกิจกำลังอยู่ในช่วงเปราะบาง เกรงว่าการปรับค่าแรงเนี่ยจะทำให้ธุรกิจต่างๆ ขนาดกลางและขนาดย่อมอยู่ไม่ได้ แต่รัฐบาลไม่เห็นจะแคร์เลยค่ะว่าแรงงานจะอยู่ได้หรือเปล่าท่ามกลางค่าครองชีพที่สูงขนาดนี้ อาจารย์แลดิลกวิทยารัตน์นักวิชาการเศรษฐศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับประเด็นการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำไว้ละเอียดทีเดียวค่ะ เขาบอกว่าค่าแรงขั้นต่ำคือค่าจ้างขั้นต่ำซึ่งมันต้องเป็นค่าจ้างที่รองรับการดำเนินชีวิตแบบปกติของลูกจ้างได้ แต่ปกติค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยไม่ได้คำนึงถึงค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตปกติของลูกจ้างเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่คำนึงถึงนายจ้างด้วยว่านายจ้างจะมีปัญญาจ่ายไหวหรือเปล่าค่าแรงเท่าไหร่นายจ้างถึงจะยอมจ่ายจึงเป็นผลของการใช้อำนาจต่อรองโดยไม่ได้คำนึงถึงข้อเท็จจริงว่าลูกจ้างจะได้ค่าแรงเท่าไหร่และเขาสามารถอยู่ได้โดยเงินจำนวนนี้หรือเปล่าค่าแรงขั้นต่ำที่ถูกต้องอ่ะมันควรจะคำนึงถึงลูกจ้างเอาลูกจ้างเป็นหลักมาก่อนแล้วส่วนนายจ้างไหนที่พยุงไม่ไหวเนี่ยรัฐบาลจึงค่อยไปช่วยเหลือเมื่อมีกรณีจำเป็นโดยเลือกช่วยเฉพาะกิจการที่มีความจำเป็นทางเศรษฐกิจเท่านั้นอะไรที่ไม่ได้ตอบสนองความต้องการของตลาดหรือไม่ได้ช่วยให้ประเทศมันพัฒนาหรือเจริญไปมากกว่านั้นรัฐบาลก็ไม่ควรจะไปช่วยก็ต้องปล่อยให้เจ๊งไปเพราะว่าการเจ๊งเนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องปกติของระบบทุนนิยมนะให้ค่าจ้างขั้นต่ำเป็นเครื่องมือคัดว่าธุรกิจไหนควรอยู่ธุรกิจไหนควรไม่ได้ไปต่อโครงสร้างการขึ้นค่าแรงในปัจจุบันตัวแทนที่มีการต่อรองไม่ใช่ตัวแทนที่เป็นนายจ้างและลูกจ้างอย่างแท้จริงแต่เป็นสมาคมที่มีอิทธิพลทางเศรษฐกิจอย่างเช่นสภาหอการค้าสมาคมอุตสาหกรรมสมาคมธนาคารแห่งประเทศไทยที่เข้าไปมีส่วนร่วมในคณะกรรมการไตรภาคีซึ่งรูปแบบไตรภาคีนั้นมีแต่ประเทศที่ด้อยพัฒนาที่ใช้โดยฝ่ายรัฐบาลจะมุ่งเลือกองค์กรที่สามารถเจรจากันได้เข้าเป็นคณะกรรมการไตรภาคีง่ายๆก็คือคณะกรรมการไตรภาคีเนี่ยเป็นเพียงเครื่องมือต่อรองทางการเมืองเพื่อรองรับนโยบายทางการเมืองเท่านั้นนะสำหรับอุปสรรคสำคัญของการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำแน่นอนว่าต้องเป็นการคัดค้านของฝ่ายนายจ้างค่ะโดยตามหลักสากลแล้วนายจ้างจะต้องมานั่งจ่ายค่าจ้างให้ลูกจ้างเพิ่มไม่มีใคร happy อยู่แล้วแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ต้องขึ้นอยู่กับรัฐบาลเป็นคนควบคุมว่าเขาอ่ะจะเกรงใจนายทุนมากกว่าหรือว่าเกรงใจประชาชนมากกว่าจะเลือกเอาประโยชน์ของใครเป็นหลักส่วนเรื่องผลกระทบที่ใครกังวลกันว่าถ้ามีค่าแรงขั้นต่ำสูงขึ้นจะทำให้แรงงานตกงานมากขึ้นอันเนี้ยไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงเพราะจริงๆแล้วประเทศไทยอ่ะถือว่าเป็นประเทศที่ขาดแคลนแรงงานและค่าแรงของแรงงานเนี่ยคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนเท่านั้นนะคะการที่ค่าแรงขั้นต่ำมันเพิ่มขึ้นมันไม่ได้ทำให้ต้นทุนของการผลิตเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญอย่างเช่นการปรับค่าแรงเป็นสามร้อยบาทจากช่วงรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ที่ผ่านมาก็ไม่ได้ปรากฏว่ามีกิจการไหนล้มหายตายจากไปนะถ้ามีก็คือน้อยมากไม่ได้ถือว่าเป็นปรากฏการณ์อะไรเรื่องการย้ายฐานการผลิตไปลงทุนที่ต่างประเทศ มันเกิดจากต่างประเทศเนี่ยก็จะเลือกเอาประเทศที่มีค่าแรงขั้นต่ำน้อยกว่าแล้วก็เลือกเอาประเทศที่ไม่ต้องเสียภาษีส่งออกประเทศไทยเนี่ยมีการตกลงการค้าเสรีกว่าประเทศอื่นน้อยกว่าเพื่อนบ้านอย่างเช่นเวียดนามฉะนั้นการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยจะไปลงทุนที่เวียดนามมากกว่าก็ไม่แปลกเพราะว่าเขาลงทุนแล้วเขาได้กำไรมากกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับค่าแรงขั้นต่ำเลยดังนั้นการลดค่าแรงขั้นต่ำเพื่อไปแข่งกับเวียดนามเนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องที่มีความจำเป็นเพราะว่าเราเป็นประเทศที่พัฒนามาก่อนสรุปคืออาจารย์จะบอกว่าการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้นะไม่ได้ทำให้ผู้ประกอบการล้มตายด้วยเพราะส่วนใหญ่เงินตอนนี้มันหมุนเวียนอยู่ในมือของนายจ้างมากกว่าทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วเศรษฐกิจที่ดีอ่ะมันควรจะอยู่ในมือของลูกจ้างและนายจ้างคู่ขนานไปพร้อมๆกันนะอันนี้ก็คือความเห็นของคนที่เห็นด้วยกับการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำค่ะทีนี้ค่ะหลังจากโดนวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเป็นไปได้ของนโยบายค่าแรงขั้นต่ำมาตลอดทั้งวันเนี่ยวันที่เจ็ดธันวาทางพรรคเพื่อไทยก็ได้มีการออกมาชี้แจงเพิ่มเติมเกี่ยวกับนโยบายดังกล่าวนะคะบอกว่าปัญหาการรวยกระจุกจนกระจายเป็นเพราะคนไทยที่เป็นผู้ใช้แรงงานยังไม่ได้รับศักดิ์ศรีที่เพียงพอทั้งทั้งที่บางประเทศมีค่าแรงขั้นต่ำสูงถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อวันแต่ภาพรวมของเศรษฐกิจก็ยังดีอยู่ถ้าแรงงานมีรายได้เพิ่มขึ้นการจับจ่ายใช้สอยก็จะเพิ่มขึ้นก็จะช่วยผลักดันเศรษฐกิจให้ดีขึ้นมันจะทำให้ภาพรวมของเศรษฐกิจทั้งประเทศดีขึ้นด้วยค่าแรงหกร้อยบาทกับปีสองห้าเจ็ดศูนย์เป็นเรื่องที่เป็นไปได้จริงไหมคำตอบเรื่องนี้ก็คือต้องอยู่ที่วิสัยทัศน์ของผู้นำว่าตอนนั้นเนี่ยใครเป็นรัฐบาลแล้วเขามองแบบไหนถ้าเขามองประเทศไทยเป็นผู้รับจ้างผลิตเป็นเกษตรกรขั้นพื้นฐานเป็นการท่องเที่ยวราคาถูกผลิตแต่งานที่ใช้แรงงานไร้ฝีมือก็ไม่น่าแปลกใจว่าค่าแรงหกร้อยบาทจะเป็นแค่เรื่องเพ้อฝันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้แต่นั่นไม่ใช่วิธีคิดของพรรคเพื่อไทยในอีกห้าปีข้างหน้าภายใต้รัฐบาลการนำของพรรคเพื่อไทยจะบริหารงานมาแล้วสี่ปีหลังได้รับการเลือกตั้งไทยจะยกระดับการผลิตไปอีกขั้นหนึ่งจากผู้ผลิตตามคำสั่งของต่างชาติจะกลายเป็นผู้ผลิตนวัตกรรมจากภาคการเกษตรตามยถากรรมจะพลิกเป็นภาคเกษตรที่กำหนดราคาได้จากการตลาดนำการผลิตจากภาคบริการรายได้ต่ำเป็นภาคบริการรายได้สูงที่ยกระดับรายได้ต่อหัวขึ้นต่อไปนี้ไทยจะดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติด้วยเศรษฐกิจศักยภาพสูงด้วยแรงงานศักยภาพสูงไม่ใช่แรงงานทักษะต่ำคู่แข่งของเราไม่ใช่เวียดนามแต่เป็นสิงคโปร์และประเทศที่พัฒนาแล้วค่าแรงหกร้อยบาทคิดจากสามองค์ประกอบของค่าแรงได้แก่การเติบโตของเศรษฐกิจผลิตภาพของแรงงานและเงินเฟ้อแต่ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาทุกอย่างเกาะอยู่กับแค่เงินเฟ้อและผลิตภาพของแรงงานโตไม่ทัน จี ดี พี เศรษฐกิจที่ขยายตัวเร็วกว่าเหมือนว่าพูดง่ายๆก็คือนายจ้างเนี่ยได้รับเงินเยอะกว่าลูกจ้างไปนานแล้วค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทนายจ้างกับลูกจ้างคือขาซ้ายและขาขวาของเศรษฐกิจต้องเดินไปคู่กันการปรับค่าแรงขั้นต่ำต้องทำคู่ขนานกับต้นทุนของนายจ้างซึ่งจะมีการออกมาตรการสำหรับผู้ประกอบการต่อไปทั้งนี้ในเรื่องของภาษีและสิทธิประโยชน์รวมถึงการผลักดันให้เศรษฐกิจขยายตัวด้วยค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทจะทำให้เม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเร็วขึ้นยิ่งเงินเปลี่ยนมือเร็วเท่าไหร่ยิ่งขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้สูงตามไปด้วยปัจจุบันเม็ดเงินในประเทศมีอัตราการหมุนเวียนช้าที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีช้ากว่าสมัยคุณทักษิณเกือบสองเท่าซึ่งเป็นอันตรายที่ต้องเร่งแก้ไขนะ อันนี้ก็คือคำชี้แจงเพิ่มเติมเกี่ยวกับนโยบายค่าแรง หกร้อย บาทของทางพรรคเพื่อไทยค่ะ สรุปก็คือเขาบอกว่ามันจะเป็นจริงได้ถ้าเศรษฐกิจภาพรวมเนี่ยมันดีขึ้น และทางพรรคเนี่ยเขาก็อาสาเข้ามาทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นอะไรประมาณนั้นแหละ และหลังจากฟังทุกอย่างไปแล้วทุกคนคิดยังไงกับนโยบายนี้บ้างคะ คิดว่ามันสามารถเป็นจริงได้ไหม หรือว่าไม่เป็นจริงหรอก มันเป็นแค่นโยบายขายฝันเฉยๆ ใครคิดยังไงก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างนี้นะ และเหมือนเดิมค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปการสรุปดราม่าสรุปแฮชแท็กสรุปข่าวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe workpoint today ไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้านะ บ๊ายบาย
สำนักข่าว Today ข่าว ความรู้ ดู Today